ตอนนี้เราลงจาก บี เอ็ม แล้วนะครับ บักฟุกมันลงจากเครื่องบินยังเฮ้
อ้าวบีเอ็มครับบีเอ็ม
เฮ้ยครับไฟหน้า
ฟุกฟุก
บี เอ็ม
บักฟุกลงจากเครื่องบินมายัง
นี่ไงชูชีพอยู่ข้างหลังกูเนี่ย
โอ้
บาบา
อ๋อเราเปิดแฟลชขึ้นไหม
เครื่องบินมึงจอดไว้ตรงนี้
นั่นไงเครื่องบิน
มึงเปลี่ยนน้ำมันเครื่องยังเครื่องบินมึงอะ
ไม่มันเป็นน้ำมันเครื่องแบบถาวรไม่ต้องเปลี่ยนเยอะแยะมากมายคือเหมาเหมาใจอ่ะ
เขาคิดว่ามึงไปเติมน้ำมันเครื่องบิน
แบบแบบไร้ปีกอ่ะเครื่องบินเคยเห็นไหม แบบปีกปีกบลูทูธอ่ะ
เราก่อนเราก่อนเออเอ้ย
เคยเห็นไหมเครื่องบินปีกบลูทูธอ่ะ
โอ้เขาปล่อยโคมแล้วเฮ้ย
เห็นแล้วไปได้ด่วนแล้วเรียบ
ไอตอนนี้เรามีโคมแบบขนาดตึกเก้าชั้นนะครับปล่อย
คุณคุณจะไฟไปถึงไหนครับ
ถึงร้านเนื้อทามันไกลมากเลยจากนี่
โอ้โหตั้งชุมแพ
ชุบแพ้แล้วครับ
โอ้แปดสิบหกกิโลแบนเดินครับ
เยี่ยเลย
มีทางเดินออกไหมนี่
ลงจาก บี เอ็ม ครับ บี เอ็ม อัดได้สี่ห้าคนครับ
บี เอ็มผมใช่ปะ
โคมตก
นะครับเอ็มทางครับ
ปุ๋ยอ่ะ
อ๋อนี่นะครับรถที่นำทางเรามานะครับรถที่นำทางเรามา
ผมประค่ารถเขา
อันนี้รถที่ประกบหลังเรานะครับ
เออเออเรื่อยเรื่อยเนี่ยเขาตีรัน
อันนั้นคือรถเก็บขี้ตีนผมนะครับ
เออรวยรวยรวย
อันนี้คือรถ
เออคันนี้ รถเก็บเออขนขาผมนะครับ
อันนี้รถเอาไว้ต่อรถเก็บ ขี้ตีนผมครับ
เศร้าเศร้าพอแล้วว่าเราขี่คันได้
อันนี้คือรถไปรับ